อะไรอย่างเงี้ย
คือ ผมเรียกได้ว่าอันนี้เป็นล่ำเป็นสันคือผมตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่แบบเจอหน้าผมแล้วก็มาอุดหนุนผมแล้วก็เป็นเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันทำให้ผมเนี่ยพยายามพัฒนาของที่เราขายอยู่ให้มันดีขึ้นแล้วก็ผมก็พยายามรักษาคุณภาพให้มันดีที่สุดครับ
อืมพี่แอมต้องบอกก่อนหน้านี้เนาะพอเราเปิดธุรกิจใหม่ๆมันก็จะมีกระแสด้านลบมาว่านู่นเนี่ยว่าเราแบบเออมาทำเพราะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะลาวงการนู่นแต่ตอนเนี้ยกิจการเรามันรุ่งไง
ครับ ครับ เอาตรงๆเลย
เออมันรุ่งแล้วตอนเนี้ย
วันนั้นผมจนมาก
เออ
คือผมจนจริงๆอะวันนั้นอะคือเราลำบากมากๆจริงๆอะนะครับแล้วแล้วพอวันเนี้ยวันนี้เราออกมาที่เราสู้จากวันนั้นจนมาถึงวันนี้เนาะก็ประมาณแปดเดือน
เออจะปีแล้วนะจะปีแล้ว
อืม มันมันสำเร็จขึ้นในระดับที่เขาเรียกว่าตอนนี้การ
ใจหายใจคว่ำ
เออ
คือเรียกได้ว่าแบบชื่นใจแล้วก็ผมรู้เลยว่าความเพียรพยายามมันไม่ทำร้ายใครแล้วผมก็ตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ธุรกิจเราก็ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นมันก็ไม่ได้ขายดีเหมือนเมื่อก่อนที่ทุกคนตั้งใจมาอุดหนุนเนาะ
อ่า อ่า
แต่ว่าวันนี้ผมก็ขายได้เรื่อยๆเพราะมันก็ยังมีคนที่ยังไม่เคยกินหนึ่งสองเนี่ยก็ให้กำลังใจเราเห็นเราแบบสู้ชีวิตแล้วก็เราตั้งใจขายของก็มีแม่ๆเดินเข้ามาดูละครละครเพิ่งจบไปก็มีคนแบบมา
อ่า
feedback ว่าโอ้ยขยันจังเลยละครก็เล่นงานก็ทำใช่ครับก็คือถ้าวันนี้เราไม่ได้ถ่ายละครนะวันธรรมดาของผมทั้งหมดก็คือผมยกให้ร้านเลยครับ
เออ อ่า
แปลว่าเรา
มันลบคำคอรหาเราในตอนนั้นได้ไหมเพราะว่าแรกๆที่เราเปิดเนี่ยความคอรหามันก็มีหลากหลายแต่ตอนนี้มันทำให้เรามองเห็นว่าสำเร็จจริง
อืม ผมไม่เคยคิดว่าคำเหล่านั้นเป็นคำคอรหานะ
ๆอืม
ผมคิดว่าคนชมอ่ะเยอะกว่าคนด่า
อืม
แล้วคนที่ด่าชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีกว่าผมเลยส่วนใหญ่เราก็จะมองเสพในทางที่หุ้ยเป็นกำลังใจให้
อ่า
สู้จังดีจังเรามองแต่ด้านนี้เพราะไอ้ด้านลบตอนนี้ผมผมรู้เลยว่าพอมันผ่านโลกโซเชียลมาเนาะตอนนี้โซเชียลหนักๆของเราประมาณสักประมาณ
เออ
แปดถึงสิบ ปีเนี้ย
อ่า
ผมก็เจอมรสุมเจอกระหน่ำอะไรมาเยอะไปหมด
อืม
ซึ่งวันนี้ผมทราบแล้วว่าจริงๆถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นพลังบวก
อ่ะ
ทุกอย่างจะดีไปหมด
ก็คือเลือกรับเอา
เลือกรับเลยคืออะไรที่มันไม่ใช่เราหรือว่าอ่านแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าทำให้เราพัฒนาขึ้นน่ะผม
อืม
พอเรา
อิกนอเลย
เออ toxic อะไรที่พวก toxic ก็คือไม่รับแล้ว
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่รับเลยครับ
พอเราทำแบรนด์มันแข็งแรงขึ้นจนกำลังจะเป็นคาเฟ่ที่ยิ่งใหญ่แล้วงานแสดงอย่างเงี้ยเราจะแยกเวลากันยังไงอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยวันนี้เลยครับเพิ่งเพิ่งติดต่อมาเรื่องนึงเนี่ยครับเป็นซีรีส์แปดตอนก็ก็
อ่า อ่า
เออ
ก็ก็ยังรับครับเขาก็คิวถ่ายจันทร์อังคารพุธ
อ่า
แล้วเดี๋ยวนี้ละครหรือว่าซีรีส์นะละครเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
เออซีรีส์
เป็นซีรีส์หมดละแล้วซีรีส์เนี่ยเขาก็จะถ่ายเหมือนหนัง
ระยะเวลา
ซึ่งระยะเวลาสั้นแล้วก็จำกัดคิวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเลย
อืม
ผมก็พยายามทำให้ได้ดีที่สุดแล้วก็งานเร็วที่สุดแล้วก็ smooth ที่สุดเพราะเราต้องเข้าฉากกับเด็กๆใหม่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะเป็น
อ่า โอ้แต่เราหน้าก็ยังเด็กอยู่
เออเขา
คือ
ยังเล่นกันแบบเออ
เล่นซีรีส์วายเหรอเล่นซีรีส์วายเหรอคะ
ไม่ใช่อะไรไม่รู้
เออเดี๋ยวนี้มันได้ไงเดี๋ยวนี้เขายังแบบ
คือคืออย่างนี้ ผมผมยังไม่ได้อ่านบท
อ่
อ่า
บทนะผมเพิ่งได้มาเนี่ย
า อ่า
อะไรทมินทมินสักอย่างนึงแหละแต่ว่า
อ่า
สนุกแน่นอนแล้วแล้วแล้วยังยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่านบทมันแหละแต่ว่าผมเชื่อว่า
อ่า
อะไรที่ช่องส่งมาเขาส่งของดีมาให้ผมทำอยู่ละ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นผมก็จะทำเต็มที่และดีที่สุด
อ่า
ส่วนขนมปังก็ยังทำอยู่ครับ
เออ
ขนมไหว้พระจันทร์นี่ผ่านไปแล้ว
อ่ะจะสาธุเมื่อวานเลยจ้ะ
จะเข้าเจครับ
เอ
ของผมนี่เตรียม
อ๋อ
อยี่สิบเอ็ด
เจไว้แล้ว
ยี่สิบเอ็ดตุลา
ขนมปังผมนะ
เออ
ไม่เนยไม่นมไม่ไข่ไม่แป้งไม่น้ำตาลเจกินได้แล้วเดี๋ยวเรากำลังจริงๆทำเสร็จหมดแล้วขออยอะไรเสร็จหมดแล้ว
อ่า กินเจได้
น้ำนมถั่วเขียว
กินเจกินได้
อ๋อ
เป็นขายเฉพาะช่วงเจเท่านั้นมาดูได้เลยอร่อยแน่นอน
อ่า ก็ยืน
แล้วสั่งต้องออนไลน์เท่านั้น
ใช่ครับสั่งออนไลน์อย่างเดียวเลยครับ
จะสั่งออฟไลน์ตามงานแฟร์
เออ
อ่ะกับไลน์ตามงานแฟร์ใช่แต่ว่าจริงๆอะผมอยากให้จองออฟไลน์เพราะว่า ถั่วเขียวเนี่ยอายุมันสั้น
อ่า
มันประมาณสิบห้าวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติพอเข้าเจสิบวันเนี่ยเจ็ดวันถึงสิบวันผมก็จะส่งให้เป็นเซต
อ่า อ่า
แล้วเขาก็จะกินได้จนครบเจพอดี
อ่
จริงๆพ
ครับ
า
อผ่านช่วงเจมันจะใกล้ปีใหม่หลายคนจะซื้อของขวัญเป็นกระเช้า
ก็มี box set
เออ
มีเตรียมไปสั่ง
มี
มีมีออกเป็นเซตใหม่
อะไรอย่างนี้คะ
มีครับ
ไหม
มีมีมีก็คือเอ่อ box set ของผมเนี่ย
เอาบัสเซ็ตก็มี
มีครับแล้วก็เดี๋ยวจะกระโดดไปตาม
เซ็ตกระเช้าก็มี
งานบวชงานแต่งงานศพอะไรเ
อ๋ อ
อุ้ยขนมแบบเขาเรียก
ขาเรียกว่ามี snack box
ว่าทำขนมให้มันเป็นหลากหลายเลยใช่ไหม
ผมทำแล้วครับ ทำแล้วตอนนี้ก็ทำ snack box แล้วด้วยครับ
เออ
เอาแบบ
ครบวงจร
คือพยายามครับ ผมพยายามทำทุกอย่างที่เป็นเงิน แล้วที่สำคัญต้องถูกต้องถูกกฎหมาย
อ่า
ผมก็อยู่ในเส้นเขาเรียกว่าคงเส้นของความ เป็นกลาง
เออ
ไม่ดีจนเกินไปแล้วก็ไม่เลวจนไอเนี้ยให้มันอยู่ในมาตรฐาน
ก็คือให้อยู่ในมาตรฐาน อ่า
ให้ให้แบบเรารักษามาตรฐานของเราได้เราไม่ต้องไปแข่งกับใครครับวันนี้ผมมาแข่งกับตัวเองทุกวัน
อ่า
แข่งว่าวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน
เออ
แล้ววันนี้พรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่าผมที่แน่นอนคือวันนี้ผมทำดีที่สุดแล้วก็จะทำดีแบบนี้ต่อไป
ทีมหลังบ้านใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
ดูแลกันยังไงบ้างคะกับทีมงาน
อ๋อทีมทีมหลังบ้านเนี่ยยังไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารครับก็มีผมกับเมียเมียกับผมผมก็เมียอยู่ตอนเนี้ย
ก็สิบกว่าคนละ
จริงปะ
ใช่ก็ประมาณสิบกว่าคนละวันนี้ผมก็ยกของเองเมียก็ยืนขายของแล้วเดี๋ยวลูกน้องก็ผมก็ลงมายกเอง
เออ อ่า
คือคือเราก็ยังทำเองเหมือนเดิมวันนี้มีแต่คนบอกว่าทำไมเอามาน้อยจัง
เออ
คือผมอะทำมาแค่เฉพาะรถผมขับมาแล้วขนมาได้
พอไหว
ถ้าผมใส่รถกระบะขนมากำไรผมหมดแล้ว มันมันไม่เหลือผมก็เลยเอาเท่าที่เราไหว
อืม อ่า
แล้วก็ แฟนๆที่มากินก็ได้เจอผมแล้วก็เราได้ขายของดีอะเอางี้ดีกว่าเราเราอยากให้ดีๆ
แบบนี้ให้ใครแบบ pre-order ได้ไหมอะไรเงี้ย pre-order มารับเอา
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับมันมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือ
เออ
เวลาที่คนสั่งออนไลน์นะคนจะถามว่าเฮ้ยเราสั่งแล้วกินยังไงสั่งวันนี้ผลิตวันรุ่งขึ้นแล้วส่งเลย
เออ
ผมจะเป็นแบบนี้ เราจะไม่แบบเอาของที่เราทำไว้แล้วแล้วส่งไปไม่มีคนสั่งมาทางออนไลน์ก็คือเหมือนเดิมครับสั่งก่อนผมผลิตแล้วส่งให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเสียของผมอยู่ได้แน่นอนครับ
เออ อืม โอเคอ่ะฝากร้านหน่อยค่ะพี่แอมฝากร้านหน่อยค่ะ
ครับผมยังเช่นเคยนะครับ แอม ไว บี นะครับเข้าไปใน ไลน์นะครับ at w h i b e ที่นี่ที่เดียวที่อื่นปลอมหมด
เออ
ฝากด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่
ค่
ขอบคุณครับ
แอมมองตรงก่อนนะ
ะ เหลืออีกคู่หนึ่งใช่ไหม